ดูดวงรายวันวันอังคารที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคม สองห้าหกห้า ท่านที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้คุณมีความตั้งใจที่จะทำการงานให้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ต้องทุ่มเทอย่างหนักจึงจะประสบความสำเร็จนะคะ และอย่าเปรียบเทียบกับคนอื่น ลงมือทำเพื่ออนาคตที่สดใสและความมั่นคงในชีวิตของคุณค่ะ วันนี้คุณมีความตั้งใจดีทำดีพูดดีทุกอย่างจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์วันนี้คุณอาจจะมีความวิตกกังวลใจกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง ท่านที่มีลูกน้องบริวารวันนี้ลูกน้องคุณอาจจะไว้ใจไม่ค่อยได้ หรือคนที่อายุน้อยกว่าจะทำให้คุณกุ้มใจ หรือบางท่านที่มีลูกลูกคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือเป็นคนที่ดื้อไม่ค่อยเชื่อฟัง สำหรับท่านที่เกิดวันพุธ วันนี้คุณอยากจะเดินทางไปไหน แต่อาจจะยังไม่ได้ไป และมีเกณฑ์ว่าคุณต้องมีการปรับปรุงแก้ไขรถลาที่มันเสียทำให้มันดีและใช้ได้ ส่วนเรื่องการเงินก็มีใช้จ่ายดีค่ะท่านที่ทำงานประจำคุณต้องตามงานเก่า เคลียร์ปัญหาเก่าๆให้จบสิ้น ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนคุณดีค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสวันนี้คุณจะสบายใจดีค่ะ การงานของคุณจะราบรื่นดี ประสบความสำเร็จดี ลูกน้องบริวารเชื่อฟังดีค่ะ ถึงแม้ว่าจะได้ผลไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะวันนี้ ท่านที่เกิดวันศุกร์วันนี้คุณมีแผนการงานที่ต้องทำเยอะแยะค่ะ หรือมีการเปลี่ยนแผนกระทันหันท่านใดที่ทำงานประจำวันนี้เจ้านายอาจจะจู้จี้ขี้บ่นหน่อยนะคะ หรือกลับไปกลับมา แต่ก็จะผ่านไปได้ค่ะ การค้าขายจะเจอลูกค้าที่เรื่องเยอะ จะซื้อไม่ซื้อจะเอาไม่เอาอาจจะเปลี่ยนแผน สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ วันนี้คุณอาจจะมีงานเยอะหรือมีเรื่องให้คุณต้องคิดมาก และลูกน้องบริวารทำให้คุณเหนื่อยอกเหนื่อยใจได้ แต่สุดท้ายมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะท่านที่เกิดวันอังคารบางท่านเนี่ยก็จะเคลียร์งานทุกอย่างให้สำเร็จไม่กลัวงานหนักนะคะ ต้องทำงานให้เสร็จตามที่เจ้านายสั่งมา หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องทำให้มันสำเร็จดั่งเป้าหมายอย่างที่ใจคุณต้องการ คุณจะทุ่มเทกับมันมากค่ะ บางท่านอาจจะเจ็บป่วย ปวดแข้งปวดขา อาจจะทำอะไรไม่ค่อยคล่อง แต่คุณก็จะมีความอดทนสูงทำให้มันสำเร็จจนได้ค่ะท่านใดต้องการดูดวงแบบเจาะลึกเจาะจงเป็นการส่วนตัวนะคะ ซึ่งจะมีความแม่นยำมาก ให้ติดต่ออาจารย์ได้ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ